ว,นนว, 28, วันนี้วันที่28พสิบิกาวันนี้วันที่28พฤิบิกาเวลาประมาณตอนเที่ยงพรุ่งนี้เราก็จะเดินทางกลับแล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปเที่ยวตลาดบืนทัน ตอนกลางวันกันว่าบรรยากาศเป็นยังไงทีนี้เราเดินออกจากโรงแรมนะ ยังป่วยอยู่เลยยังไม่ค่อยสบายเมื่อวานเมื่อวานนอนนอนอยู่แต่ในโรงแรมนะไม่ได้ออกมาอายังเป็นเหมือนเป็นน่าจะเป็นไข้แดดหรือเปล่าก็มไม่รู้อแต่วันนี้พอพอออกได้อยู่เดี๋ยวก็จะกะว,ว่าจะออกไปหาอะไรกินดีๆนิดนึง 海底站。 แต่ห้าง,ห,างห้างสรรพสินค้าในในในเวียดนามนี่ไม่น่าเดินเลยคือห้างมันมันสำหรับคนกรุงเทพถือว่าเล็กมากอะ่ะการพวกร้านคงร้านค้าก็เหมือนกับห้างห้างเมืองไทยเมือ่อ20 20ปี30ปีก่อนเออแถมอะไรรู้ว่าไม่มีฟาสต์ฟู้ด ไม่มีฟูดคอร์ดมีแต่ร้านที่เป็นชอ็อปร้านใหญ่ๆดังๆแพงๆไปเลยอืแล้วก็จะไม่มีพวกร้านไอทีร้านอุปกรณ์มือถือหรืออะไรเงี้ยไม่มีไม่มีเหมือนเมืองไทยความหลากหลายไม,ไม,ไม,ไม่ไม่เหมือนเมืองไทยต่างกันเยอะมาก นั้นมาเที่ยวห้างไทยดีกว่าเธอมาเที่ยวห้างนะไทยดีกว่าเยอะอน,นั่นตลาดสามารถเดินแล้วก็ข้าไมไปได้ตลาดบุญทัน แดดแรงมากแต่งีงที่้ลมหนาวมาลมอากาศเย็นกว่าแลหลายวัน เห็นคนเวียดนามเขาออกเสียงบึนนะบึนทัน

แค่ไม่ต้องส่งหมายี่า 你要分包没有？嗯

and i know no.

I give you the card for you easy to come back to me. It's the same price? Yes. yes. if I take two, you give me one. Yeah. How much is it? I'm what To the back for you, what you looking for? Mm -hmm. Can I have you? Yeah, oh, yes. Maybe we should buy some stuff right near the post we'll office

chim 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 cái này chim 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 chim

哎呀。 <laughs> Hello, may I you? wanna you looking Something? We have my <It was>

là sơn gãy chân nghe sơn quá Hello, what are you looking for? <laughs>